กศน.ตำบลนาจำปา ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลสัมฤทธิ์ของพนักงานราชการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ด้วยความยินดียิ่ง บุคลากร กศน.ตำบลนาจำปา นำโดยนางภารดีอารีสนั่น ผอ.กศน.อำเภอดอนจาน ข้าราชการครูสองคน ครูอาสาสมัครหนึ่งคน ครูกศน.ตำบลสองคน และครูสรชหนึ่งคนกศน.ตำบลนาจำปา ตั้งอยู่ที่บ้านงิ้วงาม หมู่ที่หก อำเภอดอนจาน จังหวัดกาฬสินธุ์ ตัวชี้วัดที่หนึ่ง จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ ดี เอ็ม ไอ เอส ข้อมูลสาธารณูปโภค มีไฟฟ้า มีน้ำประปาใช้ โทรศัพท์ อินเทอร์เน็ต จำนวนคอมพิวเตอร์ โน้ตบุ๊ก อุปกรณ์สำนักงานครบ ตัวชี้วัดที่สอง ระดับความสำเร็จของการจัดทำข้อมูลแผนปฏิบัติการกศน.ตำบล แผนปฏิบัติการกศน.ตำบล มีการจัดทำแผนที่มีเนื้อหาถูกต้อง ครบถ้วนสมบูรณ์ ตรงตามเวลาที่กำหนด การศึกษาขั้นพื้นฐานประจำภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีนักศึกษาทั้งหมด สองร้อยยี่สิบเอ็ด คน คาดว่าจะจบ สิบเอ็ด คน เข้าสอบ เอเน็ต แปด คน คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบสองจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ การจัดการเรียนการสอนและการพบกลุ่มนักศึกษาสายสามัญประจำภาคเรียนที่สอง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ระดับม.ต้น วันพุธ ระดับม.ปลายวันพฤหัส และมีการจัดการเรียนการสอนในระบบ แอล เอ็ม เอส สอบกลางภาคนักศึกษาขั้นพื้นฐานประจำภาคเรียนที่สอง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันที่สองมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ สนามสอบกศน.ตำบลนาจำปา ตัวชี้วัดที่สาม จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องเมื่อเทียบกับเป้าหมาย การจัดการศึกษาต่อเนื่อง หนึ่ง การศึกษาอาชีพเพื่อพัฒนาอาชีพ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หลักสูตรการทำตุงสามมิติ กลุ่มเป้าหมาย หก คน ทำได้ เจ็ด คน คิดเป็น หนึ่งร้อยสิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หลักสูตรการทำบายสีปากชามจากผ้า กลุ่มเป้าหมาย สิบเอ็ด คน ทำได้ สิบสอง คน คิดเป็นร้อยละ เก้าจุดเก้า โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หลักสูตรการเพาะเห็ดนางฟ้า กลุ่มเป้าหมาย สิบห้า คน ทำได้ สิบหก คน คิดเป็น หนึ่งร้อยหกจุดหกหก เปอร์เซ็นต์ สอง การศึกษาอาชีพเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการขับขี่ปลอดภัยใส่ใจกฎจราจร เป้าหมาย ยี่สิบสี่ คน ทำได้ ยี่สิบห้า คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อยสี่จุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ สาม การศึกษาอาชีพเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการบริหารจัดการขยะ เป้าหมาย สิบเก้า คน ทำได้ ยี่สิบ คน คิดเป็น หนึ่งร้อยห้าจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ สี่ การจัดขบวนการเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง โครงการเรียนรู้กิจกรรมโคกหนองนาโมเดล เป้าหมาย เจ็ด คน ทำได้ เจ็ด คน คิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวชี้วัดที่สี่ ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับเป้าหมาย การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต โครงการขับขี่ปลอดภัยใส่ใจกฎจราจร ผลการดำเนินงาน ยี่สิบห้า คน คิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการบริหารจัดการขยะ ผลการดำเนินงาน ยี่สิบเอ็ด คน คิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ร้อยละของผู้จบหลักสูตรที่นำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างเหมาะสม โครงการเรียนรู้กิจกรรมโคกหนองนาโมเดล ผลการดำเนินงาน เจ็ด คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวชี้วัดที่ห้า จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย หนึ่ง กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน เป้าหมาย หนึ่งร้อยห้าสิบ คน ทำได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คน คิดเป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ สอง บ้านหนังสือชุมชน เป้าหมาย หนึ่งร้อยห้าสิบ คน ทำได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ คน คิดเป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ สาม จำนวนผู้รับบริการรถโมบายเคลื่อนที่ เป้าหมาย หนึ่งร้อยยี่สิบ คน ทำได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ คน คิดเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สี่ จำนวนอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน เป้าหมาย สิบหก คน ทำได้ ยี่สิบ คน คิดเป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวชี้วัดที่หก จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชนเมื่อเทียบกับเป้าหมาย หนึ่ง มอบหนังสือให้กับบ้านหนังสือชุมชน หกสิบ เล่มต่อเดือน สอง กิจกรรมส่งเสริมการอ่านโดยเพื่อนสอนเพื่อน หก คนต่อวัน สาม กิจกรรมสร้างเสริมพัฒนาการให้กับเด็ก สิบห้า คนต่อเดือน สี่ กิจกรรมจิตอาสารักการอ่าน ห้า คน ห้า กิจกรรมประชาสัมพันธ์การอ่านในชุมชน สิบหก คนต่อเดือน ตัวชี้วัดที่เจ็ด ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน วันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบสาม มอบให้นางสาวมยุรีป้อมแสนศรีครูกศนตำบลนาจำปา เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการศูนย์โฮมสุขนาจำปา ครั้งที่หนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ห้องประชุมสภาองค์การบริหารส่วนตำบลนาจำปา อำเภอดอนจาน จังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กศนตำบลนาจำปา เข้าร่วมโครงการอำเภอยิ้มเคลื่อนที่ เพื่อส่งเสริมสนับสนุนด้านอาชีพและการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้บริการแก่ประชาชนในเขตพื้นที่ตำบลนาจำปา อย่างทั่วถึงและเท่าเทียมกัน ณ หมู่ที่หนึ่ง บ้านโพนสวรรค์ ตำบลนาจำปา จังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กศนอำเภอดอนจาน นำโดยนางภารดีอารีสนั่น ผู้อำนวยการกศนอำเภอดอนจาน ได้มอบหมายให้นางสาวทัศนี วงยา ครูผู้ช่วย พร้อมด้วยบุคลากร กศนอำเภอดอนจาน เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา พระราชทาน ณ โรงเรียนดอนจานวิทยาคม ตำบลดอนจาน อำเภอดอนจาน จังหวัดกาฬสินธุ์ ตัวชี้วัดที่ แปด งานตามนโยบาย เร่งด่วน หรืองานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย โครงการขับขี่ปลอดภัยใส่ใจกฎจราจร โครงการบริหารจัดการขยะ โครงการติวเข้มเพื่อเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนปลายภาคเรียนที่ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โครงการอบรมภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารด้านอาชีพหลักสูตรการค้าขาย โครงการเรียนรู้กิจกรรมโคกหนองนาโมเดล โครงการจิตอาสากศนพัฒนาสังคมและชุมชน โครงการติวเข้มเพื่อเพิ่มผลสัมฤทธิ์ เอ็น เน็ต โครงการส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา สรร โครงการจัดกระบวนการเรียนรู้ด้วยระบบการบริหารจัดการการเรียนการสอนออนไลน์ แอล เอ็ม เอส โครงการเครือข่ายหมู่บ้านชุมชนร่วมใจต้านภัยยาเสพติด โครงการอำเภอยิ้มเคลื่อนที่ ตัวชี้วัดที่ เก้า ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice ชื่อผลงาน ศูนย์เรียนรู้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่ ตำบลนาจำปา กศนตำบลนาจำปา ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ